คลิปนี้มีสาระนะ คนนะชอบมาว่าฉันไม่มีสาระฉันยังเป็นหมออยู่นะ วันนี้นะมีคนชอบมาถามฉันมากเลยว่า คุณหมออยากมีลูก มีเทคนิคยังไงบ้าง อันดับแรกเลยนะ หลายๆคนที่ชอบชตอบ่อยๆ เธอต้องหยุด เพราะว่าการที่เธอชตอบ่อยๆเนี่ยมันทำให้มันผลิตไม่ทัน น้องน้อยเธอเนี่ยยังสร้างไม่ทัน ยังไม่ทันแข็งแรง ยังไม่ทันออกกำลังกาย เธอก็เร่งมันออกมาแล้ว เพราะฉะนั้นหยุดพฤติกรรมนี้ก่อน ไม่ว่าจะชตอหรือมีอะไรกับแฟนเนี่ยประมาณสัก สองถึงห้า วันนะก่อนที่เธอจะมีกิจกรรมแบบที่หวังผล หรือถ้าเธอจะเก็บสเปิร์มอ่ะเธอต้องหยุดหลั่งไปก่อนประมาณ สองถึงห้า วันนะคะ อันดับที่สองเลยนะเธอก็ต้องออกกำลังกายนอนพักผ่อนให้เพียงพอเนาะอันเนี้ยก็จะช่วยทำให้เธอสามารถที่จะมีน้องที่คุณภาพดีขึ้นแล้วการออกกำลังกายเนี่ยช่วยกระตุ้นการหลั่งฮอร์โมนเทสโทสเตอโรนซึ่งมันก็จะยิ่งช่วยทำให้น้ำเธอเยอะขึ้นน้ำเยอะแล้วไอตัวน้องน้อยเธอมีคุณภาพนะก็สามารถที่จะมีลูกได้แบบธรรมชาตินะแล้วนอกจากเทสโทสเตอโรนนะอีกอันนึงเลยเวลาที่เธอชตอบ่อยๆเนี่ยเธอรู้ไหมว่าในน้ำของเธอเนี่ยข้างในเนี่ยมันมี zinc หรือสังกะสีอยู่แล้วเธอหลั่งบ่อยๆเนี่ยมันก็ทำให้ไอตัว zinc เนี่ยมันหายไป zinc เนี่ยมันมีผลต่อคุณภาพและ volume จำนวนของน้ำเธอเลยเพราะฉะนั้นอย่าชตอบ่อย นะเข้าใจไหมอ่า